วันศุกร์แห่งชาติ อยู่บนมอเตอร์เวย์สาย 7 มุ่งหน้าเข้าพัทยาแหลมฉบัง การจราจรหนาแน่นมากวันนี้ กำลังจะเดินทางไปแหลมฉบังพี่น้อง ไปส่งงานที่ นิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบัง มาสองคน แล้วไปรับอีกคนหนึ่งที่ แหลมฉบัง เรารออยู่นั่นแหละใครมาปล่อยทิ้งไว้
ไว้งานด่วนผู้หนึ่ง <laughs> ให้มาผู้หนึ่งก่อน
ตอนนี้ก็ บ่าย 2แล้ว เพิ่งจะเลย เขาเขียวมาหน่อยเดียวเอง งานด่วนด้วยนะ ตู้ทึบทึบ แดดก็ แรงมาก โอ้ พี่ใหญ่ แซงวูบวาบเลยว่ะ คลีนคลีนสายคลีน โอ้โห แดด คักโพด ใกล้ฮอดแล้วพี่น้อง ทางออก2 กิโล
นั่น
รถติดไฟแดง
ใช่ครับ
ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว ฮอดนิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังนะครับ
เออ มันเคียงสินำก็
อยากเข้าก็เข้าอยากออกก็ออกในบริษัทนี้ก็ได้ ถ้าจุ่มลองอย่างใดล่ะ
ด่าน
ด่านเขาฟู ด่านฟูหนึ่งนี่บ่
เออ มาจากผู้สองนี่
แล้วเลี้ยวขวาพี่น้อง ไปรับทีมงานอีก1คน
ใส่
มายังเนาะ
ไปโรงงานมันเรียน
โอ้นั่งกันนะดิ
โอ้ย
เห็นตีนเนี่ยรู้เลย
รถติด นั่งเคลียร์เอาไม่เคลียร์เอาไม่เคลียร์ดินอยู่
นั่งเล่นทำเจ้าของวะ ใครเอ่ย
ใส่เบาหัวใจ เอาเก็บใหม่ๆมาฝากน้องน้อง นี่ใหม่เขียว น้องแอบ ตามมาใหม่ๆ
ใครมาปล่อยทีมไว้นะ
หมอกวัดหัวมอมันหมด
กลาง
นี่ งอก
ใครมาปล่อยทิ้งไว้
ไปทิ้งไว้ ไว้งานด่วนผู้หนึ่ง <laughs> ให้มาผู้หนึ่งก่อนไอ้
เขามีโอเปล่า
เออ
เขามีโอหรือเปล่า เดี๋ยวหูตาแหกอีก
จัดไปทั่วมั่วไปหมด
ครูสองไม่มีโอนะจ๊ะ
ไม่มีผู้สองมีแต่ผู้หนึ่ง
ไปพูดถึงครูสองไม่มีโอ
PSA นี่ PSA ก็จะมีโอหรือเปล่า <laughs> ไม่ค่อยมีโอนะ ไฟแดง KNB เตอร์
ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ